น้องกดดู
แมน
พี่น้องพี่น้องซอยหนูแน่หนูขี้ข้านเบาแล้วนี่
ซอยกดลิงก์ให้หนูเนี่ย
ซอยกดลิงให้หนูแน่หนูปักหมุดไว้ให้แล้วนี่
บัตร130 บาทบอกพี่น้องนะ
บัตร130 บาท
อย่ากี่ที่หลายเมืองแต่ฟี่
อย่าขี่ที่หลายบังแต่ฟรี หนูเมีย
<laughs>
ว่าจะขี่กันได้บ่มันคือเจ็บบัดนี้
บอกแล้วอย่านอนจับหัวแรงไหม
เออเนาะเอาจะได้ฝากไว้พี่น้องครับเขากลุ่มเด้อวันนี้
ค่ะ
ตามคำขอ
แบบใดคะ
มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ตามคำขอตาม
ค่ะ เมียน
ใครไม่เข้าเสียดายนะคะใครไม่เข้าเสียดายนะคะ
คำขอ นี่ใครไม่เข้าเสียดายนะคะ
ก็คือผู้ใดบ่เขาไล่นี่คือพลาดบางอย่างคักเลยนะคะ
แมน ตามคำขอ พี่น้องอยากให้พี่จ๋า
กับน้อง
กับน้องจ๋าร้องเพลงคู่กัน
ค่ะ
วันนี้มาแน่นอน
วันนี้มาแน่นอนเพลงอะไรนั้นต้องไปลุ้นกันในกลุ่มปิดแล้วกันนะครับแล้วกับ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งตามคำเรียกร้องเลยตามคำขอขอมาเราจัดให้แต่คุณต้องซื้อบัตร130 บาทเข้าไปรับชมในกลุ่มปิดนะครับ
เท่านั้นถึงจะได้ดู
แมนครับ
ค่ะ
เนาะเอานะครับพี่น้องครับบัตรที่นี่สีน้ำผ้าพี่น้องเขาสู่กลุ่มปิดเราได้บัตรนี่ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรลิงก์ปักหมุดด้านล่างบัตร130 บาทรีบซื้อเลยนะครับบัตร130 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรนะครับแล้วก็รวมไปถึงทีมงานของเราสู้ปู่ทุกคนเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในช่วงซ้อมนะครับในช่วงซ้อมโอ้ค่าใช้จ่ายหลายอีหลีเด้ค่า
ลูกหลายรับมาหลายค่ากับเขาวก็หลายค่าใช้จ่ายต่างๆหลายนะครับ
หลาย
คุณย่าคะ
ค่ะ
จะไม่เยอะได้ยังไงคะ คุณย่าเซ็นค่าตัวศิลปินไว้ทุกคนเลย
อีหล่ะเดี๋ยวก่อนลุงออดคือบอกค่อยๆหนึ่ง
เซ็นได้ยังไง <laughs>
เรื่องนี้สาจะไม่ยุ่งนะ
เรื่องนี้ควรไปปรึกษาผู้ทำหน้าอยู่เกาหลีนะ
เอาเหรอ
อันนี้เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวค่ะเรื่องจ่ายค่าตัวฉันไม่เกี่ยวนะฮะ
สา
ว่างไหนพี่
ร้านเว้าเรื่องจริงว่าไอ้พักกันเว้าโศกันอยู่ในเฮือนเว้าค่อยๆมันจะไปได้ยินน่ะแม่
จะไปหาว่าเจ้าที่เป็นผู้ใหญ่ซื่อๆเจ้าบ่หูจักบอกแหละ
ไง
ใจเขาก็ติใจอยู่ล่ะ
ค่ะ
อันแต่บ่ได้ว่าดอกแต่ว่ามือนี่วันที่28แล้วอีก4
เออ
มื้อก็สดงวด
<laughs>
มันตัวมาพาควรเลยเนาะสาเนาะ
แม่
เออ มันใจสาใจเร็วก็ได้คือเก่าเหลือเงินน่ะนะ เอาไว้ดีมันก็ว่าเสียหายดอก
เออเจ้าบ่เสียหายแต่พวกข่อยเป็นหนี้เลยเขาบ่เสียหาย
<laughs>
มันเสียเครดิต มันเสียเครดิต
ว่าไปตัวเทียบตัวแดนเนาะเอานะครับฝากพี่น้องครับลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับบัตร130 บาทเป็นกำลังใจให้เราครับวันนี้การแสดงคับคลั่งอย่างแน่นอนกับเรื่องยังก็ไอ
หัวล้านลื่นคู่เดอะมิวสิคลค่ะ
<laughs> โอ้ซื้อเรื่องติดิ
แม่น
หัวล้านลืนคู่ครับไอแสดงเป็นอะไรลูก หนูเล่นเป็นอะไร
ไม่รู้
อ้าว หนูเล่นเป็นอะไรนะ
อ๋อหนูเล่นเป็นลูกแม่ค้า
ลูกแม่ค้าโอ้วันนี้เป็นเรื่องราวที่มีแม่ค้าเหรอ
มี
ค่ะ
ใช่
โอ
แม่ค้า
ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่มีแม่ค้าปราศจากวัดนะคะวันนี้
้ <laughs> โอ้ มื่อนี้ออกนอกวัดเป็นบอ
ออกนอกวัด
ออกนอกวัด
โอ
เมื่อนี้
ไปตลาดเมื่อ้นี่
มื่อนี้ออกนอกวัดมาตลาดมาร้านค้าแทน
แมน
นั่นล่ะเอาแล้วก็ฝากไปหาพี่น้องทางบ้านนะครับอย่าด่ามาเด้อนะครับการแสดงคือการแสดงเรื่องพระเรื่องเจ้าที่เล่นไปมันคือการแสดงนะครับเป็นการ เตือนตนนะครับหรือว่าเตือนหรือว่าเป็นเคลื่อนอย่างไรหือ
สะท้อนสังคม
สะท้อนสังคม
เป็นคติสอนใจเอาหัวหน้าเขาลืมบอกเมื่อนี่ผู้ผ้าเดินผ้ายางกับมาคือเก่านะครับโสมโอทีนะครับวันนี้นะครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับวันนี้ขอบคุณสมโอที ขอบคุณพี่เอมมี่นะครับวันนี้เรามีโสมโอทีมาแจกนะครับให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็ใครที่นั่งอยู่หน้าเวทีนะครับเราก็จะมีโสมโอทีมาแจกนะครับ
ครับพี่น้องทางบ้านเขามาร่วมสนุกได้สตูดีได้รับสมโอที่กลับบ้านพร้อมนะครับ
ครับ แมนครับได้ดื่มฟรีด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณโสมโอทีที่เอาโสมมาแจกให้กับทุกๆคนได้ลิ้มลองกันนะครับได้รับรู้รสชาติโอ้แซ่บหลายแซ่บเย็นๆแซ่บแซ่บ
ครับ แซ่บอีหลีเด้บ่แม่นเว้าย่องกินอีหลี
นะครับ แมน นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่น้องตามตู้แช่ทั่วๆไปขวดละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากโสมโอทีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อความสดชื่นของร่างกายนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับฝากโสมโอทีให้กับทุกๆคนด้วยนะครับเนาะนะครับ
เอาบ้านเฮา
เอาบัตรที่นี่นะครับสีน้ำผ้าพี่น้องเขาสู้นะครับไล่กุ้มปิดบัตร130 บาทอย่าลืมนะครับลิงก์ปักหมุดด้านล่างซื้อบัตรเข้ารับชมเจอกันในกลุ่มปิดครับเสียงวิหกเธียเตอร์ปี 2 ครั้งที่ 3 เจอกันในกลุ่ม
เชิญครับ